สวัสดีค่ะทุกท่านในสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาคุยกันในตัวของ Power B I ในการกำหนดในเรื่องของ Condition Formatting นะคะนำเข้ามาใช้ใน Table Matrix ที่อยู่ในตัวของ Power B I เพื่อการจัดรูปแบบตามเงื่อนไขนะคะ โดยฟีเจอร์นี้ก็จะช่วยในเรื่องของการเปลี่ยนสีไอคอนทำ Data Bar Background Color ของข้อมูลนะคะ โดยอ้างอิงจากข้อมูลในตารางหรือ measure ที่เราเขียนมาหรือ measure ที่เรากำหนดขึ้นมาเองนั่นเองนะคะ ซึ่งมันก็จะมีประโยชน์มากๆสำหรับงานในการวิเคราะห์ข้อมูลตัวอย่างนะคะ ถ้ายอดขายต่ำกว่าเป้าหมายเนี่ยขอให้เป็นสีแดงนะคะ ผู้บริหารก็จะเห็นได้ทันทีว่าเราต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาที่สาขานั้นๆนะคะ และถ้าตรงไหนที่กำไรสูงนะคะกว่าเป้าที่เรากำหนดให้เป็นสีเขียว แสดงว่านโยบายที่ใช้เนี่ยได้ผลดีนะคะ โดยสรุปสั้นๆแล้วเนี่ยตัว condition formatting เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยทำให้ข้อมูลของเราเนี่ยมันสามารถเล่าเรื่องได้เอง โดยที่เราไม่ต้องอธิบายเยอะนะคะ ซึ่งในตัวอย่างนี้เองเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปลองทำกันดูนะคะ โดยเริ่มต้นนะคะ เราก็จะเข้ามาดูในตัวของ dashboard ของเรานะคะ จากนั้นเราก็คลิกไปที่ตัว table matrix ที่เราต้องการที่จะเพิ่ม condition formatting ค่ะ มองไปที่ฝั่งขวามือเราก็จะเจอค่า value ที่เราได้ใส่เข้าไปในตัวของตัว table matrix นั่นเองนะคะก็จะประกอบไปด้วย total revenue category name นะคะ total revenue total COGS total gross profit แล้วก็ percent gross profit นะคะ ต่างๆ พวกนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เราเอาบรรจุเข้าไปในตัว table ของเราเพื่อใช้ในการที่จะดูผลนะคะ ในที่นี้เราต้องการที่จะกำหนดนะคะ เงื่อนไขไว้ที่คอลัมน์ไหน เราก็จะไปทำการเขียน condition formatting ไว้ที่คอลัมน์นั้นนะคะ โดย total revenue ก็คือรายได้จากการขายนะคะ แล้วก็คอลัมน์ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ total COGS ก็คือต้นทุนขายนั่นเองค่ะ ถัดไปก็จะเป็น total gross profit ก็จะเป็นกำไรขั้นต้นนั่นเองนะคะกำไรขั้นต้น โดยในตัวอย่างนี้เราจะเช็คเลยค่ะว่า ตอนนี้เราต้องการที่จะเช็คที่ตัว total gross profit ค่ะว่าถ้ากำไรขั้นต้นนะคะก็คือติดลบแบบนี้นะคะ เราต้องการให้มันทำการไฮไลท์นะคะ สีแดงที่พื้นของ total gross profit หรือตัวกำไรขั้นต้นนั่นเองค่ะ ซึ่งสูตรในการหากำไรขั้นต้นก็คือเราจะใช้ total revenue ก็คือรายได้ไปลบกับต้นทุนนั่นเองค่ะ ก็คือ total COGS นะถ้าเงื่อนไขเราเข้าใจเรื่องของเงื่อนไขในการกำหนดแล้วนะคะ แล้วก็รู้ว่าเราต้องการที่จะไฮไลท์นะคะสีไว้ที่คอลัมน์ไหนแค่นี้นะคะ จากนั้นเราก็เดี๋ยวเราเริ่มนะคะไปเขียนตัว condition นะคะหรือตัว measure ด้วยกันได้เลยนะคะ โดยการกำหนดหรือการเขียนตัว measure เนี่ยเราก็จะไปที่ตัวของ table นะคะ ในที่นี้เราจะใช้ที่ table ไหนก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็ไปคลิกขวาเลือก new measure ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ทำการตั้งชื่อ measure ที่เราต้องการที่จะกำหนด condition ลงไปนะคะ ตรงนี้เราจะตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะคะ โอเค ก็ในตัวอย่างนี้เราก็จะตั้งชื่อเป็น ซี เอช เค นะคะ condition นะคะ condition จากนั้นก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับ ตรงนี้ก็จะเป็นการประกาศชื่อของตัว measure ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เหลือเราก็จะเขียนสูตรในการเช็คนั่นเองนะคะ ในที่นี้ตัวอย่างนี้จะใช้ <coughs> เงื่อนไขนะคะ switch เพื่อทำการเช็คนะคะคำสั่ง switch เพื่อในการเช็ค ซึ่งถ้าเงื่อนไขในการเช็คของเราเนี่ยมันเป็น true หรือเป็นจริงนะคะ เงื่อนไขที่เราต้องทำการเช็คก็คือ เราเช็คที่เงื่อนไขที่เป็นจริงนะคะว่าเราจะใช้ total revenue ค่ะเป็นตัวตั้งเลยค่ะ ถ้า total revenue นะคะหรือว่ารายได้จากการขายเนี่ยนะคะน้อยกว่านะคะน้อยกว่า total C O C O G S ก็คือน้อยกว่าต้นทุน รายได้น้อยกว่าต้นทุนเป็นเรื่องที่ไม่ดีอยู่แล้วนะคะ ถ้าเงื่อนไขนี้เป็นจริงนะคะ เราจะให้มันทำการไฮไลท์สีนะคะไฮไลท์สีแดงนะคะแต่ถ้าสมมุติว่า เงื่อนไขเป็นเท็จก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ สีก็เป็นสีเดิมปกติแบบนี้นะคะ ลองเขียนตามกันไปได้เลยนะคะ อ่าฮะเมื่อเมื่อเมื่อเราเขียนได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เงื่อนไขในการเช็คก็กด enter ไปนะคะ ตัว measure ที่เราเขียนนะคะ ก็จะไปโผล่อยู่ที่ตัว table ที่เราสร้าง measure นั้นขึ้นมาก็คือ sales data นะคะ ชื่อของ measure ก็คือ ซี เอช เค condition นั่นเองค่ะ โอเค เมื่อเราได้เงื่อนไขในการเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กลับมาที่ตัวตาราง metric ของเรานะคะ แล้วก็เข้าไปที่ตัว value นะคะ value ในที่นี้เราต้องการไฮไลท์สีที่คอลัมน์ไหนนั่นเองนะคะ ในที่นี้เราต้องการไฮไลท์สีที่คอลัมน์ที่ชื่อว่า total gross profit หรือกำไรขั้นต้นนั่นเองนะคะ ก็จะได้มาจากที่เราเขียนสูตรเมื่อกี้นี้นะคะ เราก็ไปคลิกที่ตัว value นะคะ ที่ชื่อว่า total gross profit จากนั้นก็คลิกเปิดมันขึ้นมาค่ะ ในที่นี้เราจะสังเกตว่าเราจะเจอคำว่า condition formatting เหมือน Excel ละตรงนี้นะคะ แล้วก็ลองคลิกตัว ชื่อคอลัมน์เรียบร้อยแล้วมาที่ condition formatting นะคะ แล้วเราก็เลือกว่าถ้าเงื่อนไขนี้เราต้องการทำอะไรกับเซลล์นั้นนะคะ ในที่เราเลือกเป็น background color ค่ะ ในตัว background color ก็จะมี condition ให้เราเลือกนะคะ โดย default จะเป็น gradient นะคะ การไล่สี ในที่นี้เราเปลี่ยนนะคะ เป็น fill value ค่ะ ตามที่เราเขียน condition ในการเช็ค ซึ่งมันก็จะถามว่าเราจะ based on ด้วยค่าไหนนะคะ ค่าที่เราเขียนเช็คเมื่อกี้นี้ เราก็ไปคลิก select นะคะ แล้วเลือกหา ซึ่งในที่นี้ค่าที่เราเขียนก็คือตัว measure เราเขียนไว้ที่ table ของ sales data ใช่ไหมคะ แล้วก็ชื่อ measure นั้นคือ check condition เราก็ไปคลิกเลือก measure ที่เราเขียนขึ้นมาเมื่อกี้นี้นะคะ ก็ไล่สเต็ปเลยก็คือหนึ่งแหละ เราไปเลือกหาตัว table ที่เราเขียนตัว measure แล้วก็คลิกเลือก measure นั้นขึ้นมาทำการเช็คนะคะ จากนั้นกดโอเคไปค่ะ แค่นี้นะคะ ก็จะทำให้เราสามารถนะคะเห็นผลรวมของข้อมูลว่าโอเค หลังจากที่เราใส่ condition แล้วเนี่ย มันก็จะเจอว่า เงื่อนไขไหนที่เป็นจริงเนี่ย มันจะไฮไลท์สีแดงที่เซลล์ของคอลัมน์ total gross profit ให้นะคะ ยกตัวอย่างตรงนี้ก็คือ total revenue อยู่ประมาณ สอง ล้าน รายได้ สอง ล้าน แต่ต้นทุนปาเข้าไป สี่ กับ ห้า ล้าน เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ดีแน่นอนนะคะ เราก็ต้องการที่จะ track มัน เราก็จะใช้ไฮไลท์สีแดงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆในการนำเอาตัว condition formatting นะคะ มา apply ใช้กับตัว table matrix หรือเราจะเอาไปใช้กับสีของแท่งกราฟด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้เราต้องการทำ data bar ที่คอลัมน์ total COGS นะคะ เราก็ไปที่ค่าของ total COGS เห็นไหมคะ เราใช้เลือกเป็น format style เป็น data bar ซึ่งค่าข้อมูลที่เป็นบวกนะคะ positive มันจะเป็นสีเข้ม ส่วนข้อมูลไหนที่เป็น negative มันก็จะกลายเป็นสีอ่อนแบบนี้ เราก็สามารถใช้ได้แบบหลาย ๆ รูปแบบเลยนะคะ ในสำหรับตัว condition formatting ก็อยากให้เราเข้าไปแล้วก็ลองศึกษาดูค่ะว่าเราสามารถที่จะ apply ใช้ตัว condition formatting นี้กับตัว report ของเราได้ยังไงบ้างนะคะ เพื่อเป็น visualize ที่สามารถที่จะให้ตัว dashboard เนี่ยมันเล่าเรื่องได้เองโดยที่เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรกับมันมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ